สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Angel Nit Tarot นะคะ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณเพื่อนๆอย่างมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้เรามาทำแรนดอมเหมือนเคยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ว่าตรงกับทุกท่านทุกคนเนาะเพราะมันเป็นดวงรวมนะคะ ก็ขอให้คุณรับไปแต่สิ่งดีๆเนาะถ้าฟังแล้วมันเครียดก็ ทิ้งมันไว้ตรงนี้นะคะ อย่า กลับไปใส่ใจแต่ถ้าสิ่งใดที่มันดีมันตรงกับคุณ ก็ขอให้คุณได้พบได้เจอสิ่งดีๆนะคะ โอเค ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ปกปักรักษาท่านและครูบาอาจารย์ของเราเนาะขออนุญาตเปิดดวงนะคะ The Strength ลัคนาราศีสิงห์ Judgment ถ้าพลังงานลัคนาราศีธาตุไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเข้ามาฟัง เรื่องราวเนื้อเรื่องเอาเนาะ มันอาจจะตรงกับไม่ตรงกับทุกท่านอย่างที่เราบอกนะคะ ธาตุน้ำนะคะ คนที่มีดาวพลูโตเนาะ Judgment The Empress ว้าว เป็นพลังงาน ผู้หญิงที่มีความอบอุ่นมีเสน่ห์นะคะ ราศีธนูเนาะ แล้วก็ไพ่แปดดาบธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุลมนะคะ แต่ไพ่ดาบไพ่นี้นะ มันไม่ได้เป็นความเจ็บปวดนะ มันเป็นไพ่ดาบแค่เป็นความคิดความรู้สึกเนาะ เพราะในไพ่ใต้สำรับเขียนว่า alles ist gut คือไม่ได้ว่ามี แบบหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนตามหน้าไพ่นะคะ ขอขยับไพ่นิดนึง ไพ่แปดถ้วย อัศวินถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำทั้งสองใบ หกคทาธาตุไฟ The Chariot The Chariot นะคะ ลัคนาราศีกรกฎเนาะ แล้วก็ เจ็ดถ้วย ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ เก้าถ้วย วันนี้เรามีคอนเทนต์ว่าเขาอยากสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องราวเนาะ บุคคลคนนี้นะเป็นคนค่อนข้างที่มีอีโก้นะคะ อีโก้สูง มีตัวอัตราตัวตนสูงเลย เป็นชาว ลัคนาราศีสิงห์นะคะ เขาเป็นคนที่ว่าไม่ยอมใครเนาะ ไม่เคยอ่อนข้อให้ใครนะคะ แล้วก็ถ้าเขาคิดจะทำอะไร เขาก็ต้องการที่จะชนะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนไม่เคยแพ้เนาะ ทั้งๆที่อดีตที่ผ่านมาน่ะ เขาเคย ไม่ค่อยจะสมหวังนะ ด้านความรัก ความสัมพันธ์น่ะ เขาไม่ค่อยจะสมหวัง เขาก็ยังแบบพันธนาการตัวเขาอะอยู่ในบ่วงของความรักความเศร้า ของเขา เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะเนาะ คือพูดง่ายๆว่ามีฐานะพอตัวของเขาหน้าที่การงานของเขา อาจจะเป็นนักธุรกิจนะคะ มีการเดินทางบ่อยเนาะ เขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนากับคุณนะคะ เพราะมันมี The Chariot มี ตัว เนี่ยสปริงหรือสปริงอาจจะเรียกผิดนะคะเนี่ยมันขาวและดำเหมือนหยินและหยางเนาะเขากับคุณมีความแตกต่างกันมากนะคะ เขาเห็นคุณพอเขามาพบมาเจอคุณน่ะ เขาเกิดอาการตกหลุมรักคุณ คุณเป็น The Empress เป็นผู้หญิงที่มีความอบอุ่น อยู่ด้วยแล้วแบบว่าเป็นคนจิตใจดีชอบให้ความช่วยเหลือคน แล้วก็เป็นคนที่ ให้อภัยคนบางครั้งนิสัยคุณก็อาจจะเหมือนเด็กนะ น่ารักถูกสเปค บางครั้งคุณก็ดูเป็นผู้ใหญ่สุขุมนุ่มลึกนะ มันทำให้แบบน่าค้นหา เขามีความรู้สึกว่า ที่เขาได้มาพบมาเจอคุณ เขาไม่เคยเห็นใครอะเหมือนคุณนะคะ เท่าที่ เขาดูศึกษานิสัยใจคอคุณนะ เป็นส่วนใหญ่ เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องคุณทางด้านโซเชียลก็เป็นได้นะคะ หรือคุณและเขาอาจจะติดต่อสื่อสารรู้จักกันด้านโซเชียลนะคะ หรือ อาจจะเป็นคนที่เคยมีการติดต่อกันด้านการงาน เคยทำงานร่วมกันก็ได้นะ แต่ตอนนี้บุคคลคนนี้นะคะ เขากับคุณนะได้ห่างกันไปไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วนะมันมีไพ่การเดินทางนะคะ แต่เขาคิดถึงคุณนะ เขาไม่สามารถปลดปล่อย ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้ เขาอยากจะกลับมาเดินทางมาหามาพบมาเจอมาคุยกับคุณนะคะเนี่ยเหมือนคนคนนี้เห็นไหมยืนอยู่ในมีดดาบ สามารถ พันธนาการตัวเองอะที่มีพันธนาการนะสามารถปลดปล่อยตัวเองได้ แต่ก็ไม่ได้ปลดปล่อยไปไหนนะคะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่ว่าอย่างที่เราบอกรูปร่างหน้าตาดีเนาะแล้วก็ฐานะก็ค่อนข้างจะดี เนี่ยมี7ถ้วยก็มีคนเข้ามานะ ให้เขาเลือก หรือว่าเขา ได้พบได้เจอคนมากมายเยอะ แต่เขาก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบใครจริงจังนะคะ เพราะว่าในหัวเขาอะเขาคิดถึงคุณ เขาคิดว่าคุณอะเป็นคนที่ดีที่สุด เขาอยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ หกคทาอยากมอบ ชัยชนะคือ อยากให้คุณเป็นตัวจริงของเขาอะนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวเนาะ บุคคลคนนี้ตอนนี้มี9ถ้วยก็เหมือนผู้หญิงคนนี้เหมือนเป็นเศรษฐีที่มีเงินทองมากมายแล้วครบทุกอย่างแต่ขาดอีก1ถ้วย1ถ้วยใบนั้นก็หมายเปรียบเสมือนคุณนะคะ อยากให้คุณมาเติมเต็ม ให้เขาเนาะโอเค แล้วไพ่มีอะไรต่อคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของคุณมันตรงมันใช่เนาะก็ ขอให้ไพ่ช่วยนำทางนะคะ แล้วก็ อย่างที่เราบอกเสมอเกือบทุกคลิปให้รักตัวเองนะ ให้เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ถ้าความรักที่มันไม่ดีมันจบลงไปก็ ปล่อยมันไปนะคะ แล้วแต่ชะตาพรหมลิขิตเนาะอย่าไปฝืนมัน ทุกคนอ่ะมันไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หรอก เดี๋ยวจักรวาลท่านก็จัดสรรให้เราเองนั่นแหละค่ะ นะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าเสียงเรายังมีแหบๆเพราะว่า มันยัง ไอไม่หายนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้เพื่อนรอนานนะคะ ก็เลยทำคลิป2เหรียญเห็นไหมคะ2เหรียญ Infinity บุคคลคนนี้เขาจะกลับมาหาคุณนะ หรืออีกแนวทางหนึ่งจิตใจเขาว้าวุ่นคิดถึงแต่คุณนะคะแล้วเขาไม่อยากไปไหนเขาก็ยังอยากจะวนเวียนกลับมา หรือเขาก็คอยแอบสืบแอบส่องคุณ วกไปวนมาน่ะ เก็บอยู่กับในชีวิตคุณน่ะ ไม่ยอมตัดคุณจากใจเขานะคะ คงจะเจอคนที่ใช่สำหรับเขาอะนะคะ อัศวินเหรียญน่ะเขาอยากกลับมามอบความรักความมั่นคง ความภักดีให้คุณนะคะ แต่ม้าตัวนี้มันไม่ได้แบบ ไม่ได้มาอย่างเร็วนะ ยังมีการหยุดนิ่งไตร่ตรองแสดงว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวระหว่างคุณสองคนนะมันมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่กรณีนะคะ แต่ที่เห็นน่ะคงจะมีเหตุการณ์ที่ มันมีทั้ง judgment แล้วก็ เด็ก อัศวินถือถ้วย เป็นการติดต่อสื่อสารทางด้านออนไลน์ เขาอาจอยากจะแชทหรืออาจอยากจะ เขียนหรืออยากจะโทรมาหาคุณก็ได้นะ แต่เขายังไม่กล้าไม่กลัว ขออภัยค่ะลิ้นพันกัน เขายังกลัวยังไม่กล้านะคะ เหมือนเด็กคนนี้เห็นไหมยืน เอามือแบบว่าประคองเหรียญเอาไว้ แต่ก็มองแบบว่า จิตใจคือก็กล้ากลัวม้าก็ยังยืนหยุดนิ่งอยู่นะ อาจจะมาอย่างช้าๆ แต่มั่นคง นะคะ ว้าว10ถ้วยไพ่ช่างเล่าเรื่องราวได้ต่อเนื่องเห็นไหมคะ The Empress แล้วก็6คทาเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองชัยชนะแล้วก็10ถ้วย นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากเลย10ถ้วยใบนี้มันมีเหมือน The Sun นะ เห็นไหมเหมือนแสงพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็มีเด็ก เต้นรำมีพ่อแม่ลูก มีบ้านครอบครัวที่อบอุ่นเขาอยากจะกลับมานะคะ สร้างความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะให้มันเป็นเรื่องราวจริง และเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์อบอุ่นอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวนะคะ ไพ่ The Death นะคะ แต่ Death ใบนี้มันข้างหน้าเห็นไหมมันยังมีแสงสว่างแห่ง ได้มี The Sun ขึ้นมา มันไม่ได้มีการตายเกิดขึ้น มันจะมีการจบลงนะคะ เราขอไพ่ขยาย The Death นะคะ7ดาบ แสดงว่าจะมีการจบลงที่เขาเคยแอบทำอะไรลับหลังคุณในกรณีถ้าเขาทำตัวไม่น่ารักหรือเป็นคนไม่น่ารักอะนะ มันจะจบลงนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ ว้าว The Sun เห็นไหมคะ ไพ่เล่าเรื่องราวได้ต่อเนื่องกันเลย Death จบเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่ไม่ดีแล้วกลายเป็น The Sun นะคะ The Sun แล้วก็ข้างบนก็9ถ้วย เขาอยากกลับมาสร้างครอบครัวกับคุณนะ อาจจะกลับมาปรับความเข้าใจก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่กรณีคู่ที่ว่าสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ถ้าเคยมีปัญหา ขัดแย้งหรือว่า ทะเลาะกันไปเลิกลากันไป อาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้าเป็นคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้นึกถึงวันดีๆ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ ถ้าคนที่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ แต่ถ้าบุคคลใดที่ ตัดจบแล้วไม่อยากพบไม่อยากเจอไม่อยากอะไรแล้วก็ ให้ดูแลตัวเองรักตัวเองมากๆนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุข โอเคเราขอเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งเนาะ ดูซิว่าไพ่มีอะไรจะเสริมไหมคะ The Emperor 10คทา The Star The High Priestess เก้าคทา บุคคลคนนี้นะคะ อย่างที่เราบอกเลย The Emperor นะ อาจจะเคยทำงานเป็นหัวหน้างานเป็นสายงานเดียวกันกับคุณก็ได้ เขาเป็นคนค่อนข้างบ้างานนะ มีชื่อเสียงนะคะ ในวงสังคมของเขา เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ หวาดระแวงกลัวด้านความรักความสัมพันธ์อ่ะก็กล้ากลัวอาจจะเคยเจ็บเคยอกหักเคยผิดหวังมาก่อน แต่ที่เหมือนไพ่สำรับแรกเห็นไหมคะ เป็นThe Strength และไพ่สำรับที่สองคือ The Emperor แล้วก็มี The Empress ด้วยคุณสองคนอ่ะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันนะคะ แต่อย่างที่บอกละบุคคลคนนี้อาจจะกลับเข้ามาอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เขาต้องลดอีโก้ของเขาลงนะคะ ลดอีโก้ลงแล้วก็พยายามแบบว่า ให้มีความเชื่อมั่นอะ ในด้านความรักเชื่อมั่น ที่มีหมายถึงว่าคิดยังไงกับคุณก็ให้เปิดเผยความในใจให้คุณได้รับทราบได้รับรู้อันนี้ในกรณีที่ สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะ ถ้าในกรณีที่ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้แล้วอะ เราดูแล้วเขาอยากจะเดินทางกลับมาเคลียร์มาพูดมาคุยกับคุณมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ ก็รับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ เราจะถามปิดตบท้ายนะคะไพ่นางฟ้าเนาะ ว่านางฟ้ามีอะไรจะแนะนำคะ การเปลี่ยนแปลงที่มีความสุขนะคะ ให้คุณมองหาสาเหตุนะ ในระหว่างความรักความสัมพันธ์ให้ใช้ความ พิจารณาดีๆนะคะ ก็อาจจะเป็นภายใน1อาทิตย์นะคะ ถ้าเขาอาจจะคุณอาจจะได้รับข่าวสารของเขา หรือเขาอาจจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณก็ได้ ประมาณภายใน1อาทิตย์คุณอาจจะได้ รู้เรื่องราว อันนี้ในกรณีที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ แต่ถ้า อย่างที่เราบอกเนาะไงก็ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะคะ ไม่มีใคร ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังเนาะ ทำตัวเองให้มีความสุข มองโลกในแง่ดี คิดบวก สิ่งบวกๆก็จะเข้ามานะคะ ขอให้คุณมีความสุข แล้วก็เราหวังว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ ก็ขอให้ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามถือว่าเป็นค่าครูให้เรานะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย